สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สู้คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้องกินข้าวเช้ากับบ่าวเชนครับ มื้อนี้วันหยุดครับวันเสาร์แต่ว่าบ่าวเชนบ่ได้หยุดครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าล่ะครับพี่น้อง <laughs> มาครับกินข้าวเช้าก่อนเฮ็ดงานเบิ่งครับ ห่อหมกหมกใหญ่ๆครับพี่น้อง หมกหยังมาเบิ่งกันครับพี่น้อง โอ้อาหารประจำ ตามฤดูกาลเลยครับ เสร็จละนี่ เมื่อนี้แม่บ่าวเชนเฮ็ดสู่กินนะครับ หูย <laughs> เบิ่งครับพี่น้อง หมกหน่อไม้ครับพี่น้องหมกใหญ่ๆนะครับนี่แหละครับมันยังสาใจคุยเอาครับใหญ่ๆบัด นี่ครับปลาแดกต่อนนะครับ เอามาจำน้ำ เอาว่างเป๊ะไว้นี่ละ <laughs> ใส่ละลูกโดด เฮ็ดจังไดบานมันอัน อันนี้ครับพี่น้องใบตองมันใหญ่เอาใบเทิงนี่ละ บ่เห็นหอดจาน <laughs> ใส่ละลูกโดด กับแก้ม กัดลูกโดดใส่จำปลาแดกต่อนใส่ครับพี่น้อง จัดแต่งสถานที่กันครับ แล้วก็ได้อ่อมขมนะครับพี่น้องอ่อมเนื้อครับ นี่ครับอ่อมเนื้อใส่เครื่องในนะครับเฮ็ดเองกินเองครับพี่น้อง อ่อมขมขมขมอำลำ มาครับมาแซ่บๆน้ำบ่าวเชนบาน พี่ข้าวเหนียวห่อนๆครับพี่น้อง <laughs> โอ้โหคือสิกินเบิดบัน แซ่บๆยามเช้าๆเบิ่งกันนะ นี่ครับ พริกหลอ คุยใส่คำใหญ่ๆโลด อืม โอ้ ฝีมือคุณแม่เพิ่นเนี่ย สุดยอดครับแซ่บ ที่สุดในโลกแล้วครับพี่น้อง <laughs> ฝีมือแม่เจ้าของนะครับ จำปลาแดกต่อนใส่ หักลูกโดดใส่ อืม ขมอำลำครับพี่น้อง สดร้อนๆยามเช้าโอ้ยสุดยอด โอ้เพิ่นว่าบ่าวเชนมักบักพริกบ่คือใส่ให้มาหลายเลย <laughs> เผ็ดได้ครับพี่น้องพริกหลอ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นครับอีสานอาหารอีสานบ้านเฮาครับ ตามฤดูกาล ยามหน่อไม้ครับช่วงนี้ครับ เมื่อนี่ครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง เบิ่งครับแหล่ปื้อๆมาแล้วทั้งหมด โอ้ แซ่บคักอีหลีครับบ่ได้กินดนแล้วครับ <coughs> เมนูนี่ <laughs> โอ้ ลูกโดดนี่กินกับหน่อไม้นี่เผ็ดคักอีหลีเด้อครับพี่น้อง จำปลาแดกใส่ <laughs> อืม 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 หอมใบบักกูด อ่อมขมกับรสชาติกลมกล่อมนะครับพี่น้อง ออกขมอำลำนะครับ อืม อืม หัว มีตาข้างสอดแต่นอมือเนี่ย สดเอาโหลดมันจังคัก <laughs> อืม สดย่ำเศร้าๆเนี่ย ขมอำลำรู้สึกว่าโล่งเลยครับพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ ซอยจุไปนะครับพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็ย้อนเบิ่ง ได้นะครับ เข้าไปย้อนเบิ่ง แซ่บคักอีหลีครับมื้อวานเนี่ย <laughs> อืม อืม ห่วยหมกใหญ่ๆกินไปกินมาแล้วสิเบิดครับ อืม สายสดต้องสดเด็ดสดเดเบิดทุกอย่างครับพี่น้อง <laughs> อืม อืม เอาคำสุดท้ายครับ อืม แซ่บสุดยอด อืม เข่าจนเบิดไป <laughs> เกือบเบิดกล่องครับพี่น้อง <coughs> เอา มื้อนี้บ่าวเชนได้อาหารอีสานบ้านเฮานะครับ แบบบ้านๆเลยครับพี่น้องหมกหน่อไม้นี่แหละครับ ตามฤดูกาลนะครับ ตามยามมัน <laughs> เอากับอันอิหยังก่อนล่ะอ่อมขม อ่อมเนื้อใส่เครื่องในครับพี่น้อง เฮ็ดเองตัวนี้ส่วนตัวนี้แม่บ่าวเชนครับเฮ็ดสู่กินฝีมือแม่แซ่บที่สุดในโลก ในโลกนะครับพี่น้อง <laughs> กินยามใดก็แซ่บยามนั้น จ่ำปลาแดกต่อนใส่นี่ครับเฮ้ย สุดยอดเข่าเกือบเบิดติบ <laughs> เอาก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวเชนนำเลยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแห่งอกแห่งใจให้กับบ่าวเชนได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้รับชมกันครับ ขอให้ทุกท่าน ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรง ขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ